ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โดยที่คุณอาจไม่ทันตั้งตัว ถ้าไม่ย้ายงานก็อาจย้ายที่อยู่อาศัย หรือมีวิธีการเดินทางไปทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมกับคุณ และคุณจะปรับตัวได้ดี ด้านความรัก คนโสดสนิท เสน่ห์แรงจัดๆ มีมาให้เลือกเยอะ เลือกไม่ถูก ว้าวุ่นเลย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ อาจอยากหยุดคุยกับคนเดิม เพื่อไปเริ่มกับคนใหม่ แต่คนเดิมก็ไม่ยอมไปไหน จึงวุ่นวายหน่อยๆ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีบุคคลหรือกลุ่มคนที่3เข้ามาวุ่นวาย แต่คุณเป็นเนื้อคู่กัน ยังไงก็จะผ่านปัญหาไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนธันวาคม ปี 2566 ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็จะหาลัคนาไม่ได้ คุณดูโดยใช้ราศีก็ได้ค่ะ เพราะราศีเนี่ยใช้แค่วันเกิดแล้วก็เดือนเกิดก็สามารถที่จะทราบราศีแล้วนะคะ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองอย่างประกอบกัน จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดนะคะ จะอยู่ใน LINE ค่ะ สามารถทัก LINE มาคุยกันได้ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของโอกาสใหม่ๆที่พุ่งเข้าหา และมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถึง 4 ใบในเซตนี้ แปลว่าในช่วงเดือนนี้การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป บางคนอาจจะได้เปลี่ยนงาน บางคนอาจจะได้ขยับขยายกิจการ หรือถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านที่อยู่อาศัย บางทีอาจจะต้องย้ายที่อยู่กระทันหัน ย้ายบ้าน หรือว่าอย่างน้อยอาจจะเป็นวิธีการเดินทางของคุณก็ได้นะคะ ที่เมื่อก่อนอาจจะเคยเดินทางในรูปแบบหนึ่งใช้เส้นทางหนึ่งตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความขรุขระไปไม่ได้แล้ว เขาซ่อมถนนซ่อมท่ออะไรก็ตาม ก็เลยทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงวิถีการเดินทางไป มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งในช่วงต้นเนี่ยคุณอาจจะมีความกังวลหน่อยๆนะคะ แต่แล้วคุณจะปรับตัวได้ดีกับการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยได้ไพ่ของคนปล่อยวางและปรับตัวได้ คือชาวมิถุนเนี่ยเป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุลมเนี่ยก็ปรับตัวเก่งอยู่แล้วด้วย แล้วพอได้ไพ่แบบนี้อีกก็แปลว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่ แรกๆอาจจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงจากที่แรกที่เราดำเนินมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคไปได้อยู่พอเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเปลี่ยนงานเอ่ยเปลี่ยนวิถีการเดินทางเอ่ยหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเอ่ยเนี่ยมันจะดีไหมแต่พอปรับตัวได้แล้วซึ่งก็จะปรับตัวได้ภายในเดือนเดียวนี่แหละค่ะคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณได้รับความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเหมาะสมกับคุณถ้าสมมุติว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยทำงานที่ไม่ได้ชอบมาตอนนี้ก็จะได้งานที่ชอบมากขึ้นหรือแต่ก่อนอาจจะเคยทำงานที่ชอบแต่อาจจะยังไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่ตอนนี้ก็จะเป๊ะมากขึ้นตรงกับความรู้ความสามารถมากขึ้นหรือแม้แต่บางคนที่ไม่ได้เปลี่ยนงานและไปเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราอาจจะเป็นคนที่ชอบความอึกทึกนะคะแต่ว่าเราอยู่ในที่ที่เงียบเหลือเกินตอนนี้ก็มีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันมีสีสันมากขึ้นอาจจะสลับกันก็ได้นะคะถ้าเกิดเราเป็นคนรักสันโดษนะคะแต่ว่าโอ้โหที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยคนเยอะแยะวุ่นวายเหลือเกินก็ได้เปลี่ยนแปลงได้ไปอยู่อาศัยในที่ที่มีความสงบมากขึ้นคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกดีกับมันแต่ในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวหน่อยแต่ก็จะปรับตัวได้เร็ว สำหรับสถานการณ์ของคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเจ้านายที่มองว่าคุณค่อนข้างที่จะทำงานดีทำงานเก่งจนเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่านะเจ้านายเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนอบน้อมอยู่เป็นก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำตัวเก่งโดยที่ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือว่าเจ้านายเขาแอบหมั่นไส้อยู่นะตรงนี้เนี่ยก็อาจจะสร้างศัตรูได้ดังนั้นเนี่ยเวลาได้รับคำชมจากลูกค้าหรือได้รับคำชมจากนายใหญ่เนี่ยอย่าลืมให้เครดิตนาย direct ของเราด้วย ส่วนเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีทั้งดีมีทั้งเสียแต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ก่อเกิดเพื่อนร่วมงานใหม่ๆที่ดีเข้ามาเพื่อนร่วมงานเสียๆจะล้มหายตายจากหรือว่าแพ้ภัยไปหรือว่าลาออกไปหรือจะอะไรก็แล้วแต่ทำให้ไม่ต้องมาเจอกันอีกเพื่อนร่วมงานที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรำคาญใจเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาเดี๋ยวมันจะจางๆไปแล้วนะคะไม่ว่าคุณเปลี่ยนแปลงเองหรือว่าเขาเปลี่ยนแปลงก็เลยทำให้ไม่ต้องมาเจอกันอีกแล้วก็จะได้เจอกับเพื่อนร่วมงานดีๆมีความคึกคักมีความสนุกในการทำงาน แต่สำหรับใครก็ตามที่มีลูกน้องนะคะเดือนนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านลูกน้องด้วยคือลูกน้องเดินจากไปลูกน้องอาจจะลาออกแล้วยังหาคนใหม่มาทดแทนไม่ได้หรือบางทีก็ไม่ได้ลาออกหรอกแต่ว่าเจ็บป่วยหรือว่ามีภาระอะไรที่เขาจะต้องหยุดงานไปหลายๆวันเลยทำให้คุณจะขาดลูกน้องอยู่ช่วงนึงเลยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยในการที่จะต้องไปดูแลทำงานแทนลูกน้องตรงนี้แต่ว่าก็สามารถควบคุมได้ดีค่ะ ส่วนทางด้านรายได้เนี่ยถือว่ายังกลางๆไม่ได้โดดเด่นอะไรการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้นำพามาซึ่งรายได้ที่สูงขึ้นเพียงแต่ว่ามันนำพามาซึ่งความพออกพอใจของคุณว่าคุณได้งานที่ถูกต้องตามจริตของคุณทำแล้วมันรู้สึกว่าสบายใจขึ้นแต่ว่ารายได้อาจจะเท่าเดิมแต่การที่รายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ได้แปลว่าคุณจะเดือดร้อนลำบากอะไร ก็ถือว่าเงินเข้าก็ยังมั่นคงดี เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังรายจ่ายหน่อย เพราะว่าเดือนนี้มีทั้งไพ่ Tower มีทั้งไพ่ Death มันก็แปลว่ามันอาจจะมีข้าวของแตกหักเสียหาย อาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรืออาจจะเกิดเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ทำให้คุณจะต้องไปใช้เงินค่ะ ยังไงแก้เคล็ดหน่อยนะคะสำหรับการเจอไพ่ทั้ง Death แล้วก็ Tower แบบนี้นะคะ แก้เคล็ดเรื่องสุขภาพโดยการที่อาจจะเดินเข้าโรงพยาบาลเลยไปตรวจสุขภาพ เน้นเจาะเลือด เน้นให้เสียเลือดเข้าไว้ อันนี้ก็จะเป็นตัวแก้เคล็ดนะคะ หรือว่าเราก็เพิ่งตรวจสุขภาพมานะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตรวจอีกนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไปทำบุญโรงศพ ไปทำบุญสังฆทานยา พวกนี้ก็จะเป็นตัวช่วยแก้เคล็ดได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของคนที่เลือกเยอะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้ลงเอยอะไรกับใครง่ายๆ รู้ถึงคุณค่าของตัวเอง รู้ว่าเราสามารถอยู่เป็นโสดได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีคู่จะต้องเป็นคนที่มาทำให้เรามีความสุขขึ้น หรือมาช่วยยกระดับมาตรฐานชีวิตของเรามากขึ้น ถ้ามาแล้วดึงเราต้อยต่ำลงมาแล้วไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเนี่ย ไม่มีแฟนดีกว่า คือเป็นคนที่ไม่ได้โหยหาความรักมากมายอะไรขนาดนั้นสำหรับ ชาวมิถุนในเดือนนี้ที่ได้ไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำตัว แต่เดือนนี้ก็มีเสน่ห์แรงจัดๆ เพราะว่าไพ่ที่ติดตัวคือไพ่7ถ้วย แปลว่าสวยหล่อเลือกได้เลย มีโอกาสที่จะมีคนมาขายขนมจีบ มีคนอยากจะมาสานสัมพันธ์มากกว่า1คนซึ่งในคนเหล่านั้นก็มีคนที่รักจริงหวังแต่ง อยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณไปยาวๆก็มี แต่ไอ้มาเล่นๆก็มี ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในจุดที่คุณก็ยังมองไม่ออกหรอกว่าใครจริงจัง หรือว่าใครมาแค่คุยเล่นๆ คุณก็เลยค่อยๆดูไปก่อน ซึ่งการที่คุณค่อยๆดูไปก่อนไม่ได้รีบร้อนตรงนี้เนี่ยก็มีจุดที่ต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณก็คุยซ้อนหลายๆคนพร้อมๆกัน เพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้หลายๆคนพร้อมกัน ก็มันมาพร้อมกันน่ะมันก็เลยจะต้องศึกษาหลายคนพร้อมกัน จริงๆก็ไม่ได้แนะนำนะคะ แต่ว่าดูว่ามีเกณฑ์ที่จะทำอย่างนั้น แล้วคนที่เขาจริงจังจริงใจ พอเขาเห็นว่าคุณคุยซ้อนๆเนี่ย เขาก็อาจจะเดินจากไปเหมือนกันนะ เพราะว่าได้ไพ่8ถ้วย แล้วสุดท้ายก็ยังจบด้วยไพ่คนโสดอยู่เลย แปลว่ามันมีเกณฑ์ที่อาจจะคุยซ้อนแล้วรถไฟชนกัน จนกระทั่งทำให้ หลายๆคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย เขารับรู้ว่าอ้าวคุณคุยซ้อนนี่ เขาก็จะเดินจากไปทยอยออกไปสุดท้ายแล้วก็เลยยังต้องเป็นโสดอยู่ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือคุณก็อาจจะไม่ได้คุยซ้อนอะไรกับใครหรอก แต่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังหวงความโสดอยู่ ยังไม่ได้อยากจะเร่งรีบพัฒนาอะไรกับใคร ดังนั้นเนี่ยคุณก็คุยกับทุกคนแบบไม่ได้ให้ความหวังเลย คุยแค่แบบเป็นเพื่อนไปหมดเลย แล้วใครก็ตามที่มีความ มุ่งมั่นที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขาก็จะไม่ถอยหนีแต่ถ้าใครก็ตามที่อยากจะแค่มาเล่นๆและเห็นว่าคุณจีบยากเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ถอยไปในเดือนนี้แหละค่ะเขาไม่ได้อยู่ยาวๆหรอกเพราะเขาต้องการมาแค่เล่นๆไม่ได้จริงจังอะไรอยู่แล้วคนที่อยู่ยาวคือคนที่จริงจังคุณใช้วิธีนี้เพื่อจะสกรีนออกไอ้พวกที่มาเล่นๆก็ได้แต่เดือนนี้จะยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะคะเดือนนี้คุณก็ยังเป็นไพ่ของคนโสดอยู่ยังไม่ได้พัฒนาอะไรกับใครแต่อย่างน้อยในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะเหลือน้อยลงจากไอ้ที่เข้ามาเยอะแยะถาโถมเนี่ยมันจะเหลือน้อยลงเหลือเฉพาะคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นที่อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณจริงๆแล้วในช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าค่อยๆเปิดใจแต่ว่าก็ยังเป็นไพ่คนโสดอยู่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะได้พัฒนารักอะไรกับใครในช่วงเดือนนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะตั้งต้นด้วยไพ่10ดาบเลยและไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของการที่มีคนใหม่พุ่งเข้าหาแล้วคนใหม่พุ่งเข้าหานี่ก็ดูว่ามีความจริงจังจริงใจที่อยากจะมาสานสัมพันธ์มาแบบเช้าถึงเย็นถึงในขณะที่คนคุยเดิมเนี่ยคุณก็ยังรักยังชอบเขาอยู่นะแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาเดิมๆที่ไม่ยอมแก้ไขสักทีนิสัยเดิมๆนิสัยเอื่อยๆเฉยๆแล้วก็ไม่พร้อมที่จะเร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์สักทีอีกคนนึงดูว่าพร้อมกว่าแล้วก็พุ่งทะยานเข้ามาหาเร็วกว่าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะเลิกคุยกับคนเดิมเพื่อที่จะไปเริ่มต้นศึกษากับคนใหม่แต่พอคุณคิดจะเลิกคุยกับคนเดิมแค่ห่างๆออกมาหน่อยเนี่ยเขาก็รู้ตัวและเขาก็จะไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆเขาก็จะกลับมายื้อคุณเอาไว้ทำให้คุณเกิดความรู้สึกกลับไปกลับมาอยู่เหมือนกันคนใหม่เราก็อยากจะไปเรียนรู้ศึกษาคนเดิมเราก็เสียดายมันก็เลยได้ไพ่กลับไปกลับมาแบบนี้แล้วยังได้ไพ่ของการมีความลับแล้วก็ยังได้ไพ่เลข3ด้วยมันก็มีโอกาสทีเดียวว่าคุณก็เลยจะควง2เลยนะคะก็คือจะคุยกับคนเดิมด้วยแล้วคนใหม่ที่เข้ามาก็จะเรียนรู้ศึกษาเขาด้วยมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายนะจริงๆแล้วมันก็ไม่ดีหรอกมันว้าวุ่นค่ะเพราะว่าเราก็ต้องคอยสับรางแล้ว1 2ก็คือเราเรียนรู้ศึกษาใครไปทีละคนเนี่ยมันเรียนรู้ศึกษาได้ดีกว่ามาเรียนรู้ศึกษาพร้อมๆกันหลายๆคนเนี่ยมันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสี่ยงที่ทั้งสองคนเขาจะรับรู้ด้วยว่าคุณคุยซ้อนมันก็ยิ่งทำให้คุณดูไม่ดีดูเสียเครดิตดูเป็นคนเจ้าชู้ไปซะอีกนะคะจบด้วยไพ่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นไพ่3ดาบก็ต้องระมัดระวังว่าการคุยซับคุยซ้อนสุดท้ายแล้วเนี่ยความมีเสน่ห์ของคุณกลายเป็นว่าทำร้ายตัวคุณเองมีเสน่ห์ดึงดูดให้คนนู้นคนนี้เข้ามาอยากจะคุยแล้วคุณก็คุยกับทุกคนไปซะหมดเลยสุดท้ายอาจจะไม่ได้เหลือใครเลยดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณยังอยากไปต่อกับคนคุยเดิมของคุณคุณก็อาจจะต้องตัดโอกาสสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาคุยนะคะแต่ว่าก็ต้องทำใจว่าคนนี้เขาไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรนะแต่ว่าเขาดูว่าในอนาคตเนี่ยเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่อยากจะพัฒนาไปสู่การเป็นความรักที่ชัดเจนอยากที่จะให้สถานะคุณในที่สุดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เร่งรีบอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะไปต่อกับคนเก่าและคุณอยากจะเริ่มต้นกับคนใหม่เนี่ยคุณไปสลัดคนเก่าให้ได้ก่อนเพราะว่าเขาก็จะตามมารังควานตามมาราวีตามมาเกาะแกะเกาะแกะทำให้มันอีหลักอีเหลือคนใหม่เขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีคุณไปสลัดเขาให้ชัดเจนไปพูดกับเขาให้ชัดเจนไปเลยบล็อกทุกทางไปเลยแล้วก็ไปเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อันที่จริงแล้วไพ่เซตนี้เป็นหน้าไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่เสียเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ดังนั้นเนี่ยถือว่าคุณเป็นเนื้อคู่กัน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะ แต่ว่ามันก็ดูว่ามันมีคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์ได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีไพ่เลข3เข้ามาในตำแหน่งของอุปสรรคปัญหา แต่ไพ่นี้ก็ไม่ได้เป็นไพ่ที่เสียจนเกินไป มันเป็น3เหรียญไม่ใช่3ดาบนะคะ ดังนั้นคนเยอะเรื่องแยะที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของถ้าพื้นฐานของคุณเป็นคนเจ้าชู้หรือเขาเป็นคนเจ้าชู้ มันก็มีเกณฑ์ละที่จะมีใครเข้ามาทำให้คุณหรือเขาวอกแวกได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้าพื้นฐานของคุณทั้งคู่ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ ก็อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูง ที่เข้ามายุแยงตะแคงรั่ว เข้ามาพูดเข้ามาคอมเมนต์ทำให้เราคิดเยอะคิดมากจุกจิกรำคาญใจกันเองโดยเฉพาะไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ราชินีถ้วย ราชินีถ้วยเป็นไพ่ที่มีความรักดีๆให้กับคนรัก แล้วก็ไพ่คนรักของคุณก็ได้ไพ่ราชาถ้วยนี่ก็มีความรักดีๆให้กับคุณ แต่ว่าราชินีถ้วยเป็นคนที่หน่อยง่ายหน่อยเก่ง แล้วก็บางทีหูเบาด้วย คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เวลามีใครจะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ พูดถึงคนรักของคุณ หรือเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ของคนรักของคุณมาฟ้องเนี่ย บางทีต้องหนักแน่นหน่อย ต้องฟังแล้วก็ต้องคิดพิจารณาวิเคราะห์ด้วยว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า เรารู้จักเขามาเนี่ย เราควรจะฟังเขาหรือควรจะฟังคนอื่นนะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องคิดพิจารณาก่อนที่จะรับฟังอะไรจากใครนะคะ มันอาจจะมี วิบากกรรมอะไรบางอย่างที่เข้าแทรกแซงทำให้มีใครบางคนหรือว่ามีกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยที่เข้ามาพูดทำให้คุณหน่อยได้ง่ายๆ แต่ดูแล้วสามารถควบคุมจัดการได้ได้ไพ่ Strength Strength คือเรื่องของการที่ควบคุมไม่ให้มันบานปลาย ดังนั้นถ้าแม้ว่ามีใครเข้ามาแทรกแซงเขาก็เข้ามาได้แวบเดียว เพราะคุณทั้งคู่สามารถควบคุมไม่ให้มันบานปลายใหญ่โตได้ ไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ Judgment นี่คือไพ่เนื้อคู่ เซตนี้นะคะ นอกจากมีไพ่ของคนคู่กันคือราชาราชินีถ้วยแล้วยังมีไพ่10เหรียญยังมีไพ่ Judgment นี่คือไพ่เนื้อคู่ทั้งหมด4ใบเลยนะคะ พอมาผสมรวมกันแบบนี้แปลว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะวุ่นวายวุ่นวายกับเรื่องของบุคคลหรือกลุ่มคนที่3ที่เข้ามาแทรกแซงหน่อย แต่คุณทั้งคู่สามารถจัดการได้ แล้วก็ดูว่าเป็นคู่บุพเพสันนิวาสเป็นคู่พรหมลิขิตที่ยังสามารถดำเนินกันไปต่อได้อยู่ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ e-book นะคะ อยู่ในเว็บ Meb e-book ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ